นักแสดงสุดปัง แหลม บิ๊ก ดอน สานต่อความปัง 4 Kings 2 เดือดตั้งแต่ตอนแรก งานนี้หลายคนชอบข้อคิดที่ได้จากตัวละครต่างๆในภาคแรก และบอกว่ารอคอยภาค 2 หนักมาก จากความสำเร็จถล่มทลายของภาพยนตร์ 4 Kings เมื่อปี 2564 ที่กวาดรายได้ 170 ล้านบาททั่วประเทศ ปลายปีนี้เนรมิตหนังฟิล์ม ร่วมกับฉายแสงแอดเวนเจอร์ไว้ใจผู้กำกับมือดี พุทธ พุทธิพงศ์ให้กลับมาถ่ายทอดความเดือดในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ 4 Kings 2 อีกครั้ง โดยในตัวอย่างแรกเปิดฉากให้เห็นโฉมหน้านักแสดงนำอย่าง แหลม-สมพล รุ่งพาณิชย์ บิ๊ก อุกฤษ วิลลีบลอดดอนกลาเบียน หรือบิ๊กดี เจอราร์ด จี๋-สุทธิรักษ์ ทรัพย์วิจิตร ทูศิราช อินทรโชติ เฟยพัฒน์ เอกแสงกุล แม็ก ณัฐวุฒิ เจนมานะ เบนจามิน โจเซฟวานี และท็อป ทศพล ไม้สุข ที่โคจรมาประทะกันในเรื่องนี้ เรื่องราวของ 4 Kings 2 เป็นการประทะของสองอริต่างสถาบัน กนกและบุรณพล เริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนหนึ่ง ตุ๋มเหม่ง กนก ท็อป ทศพล ถูกดักทำร้ายร่างกายจนปางตาย บาง กนก แหลม-สมพล เตรียมการหวังแก้แค้นคู่อริต่างสถาบัน เอก บุรณพล ทูศิราช และลก บุรณพล จี๋-สุทธิรักษ์ เมื่อความแค้นที่ถูกสะสมได้เวลาเอาคืน บางและรกเผชิญหน้ากันโดยมีญาติเด็กบ้าน บิ๊กดี เจอราร์ด เป็นตัวแปรที่จุดชนวนครั้งใหญ่ เพิ่มอุณหภูมิความเดือดในการล้างแค้นครั้งนี้ พุฒกล่าวว่าหลังจบ 4 Kings ผมมีทีมบทที่ช่วยเก็บคอมเมนต์ต่างๆ ทางโซเชียลมาวิเคราะห์กัน main idea ของ 4 Kings คือ ตราบาปใน 4 Kings 2 ที่ผมวางเอาไว้ก็คือความแค้นและโอกาส ซึ่งค่อนข้างยากกว่าภาคแรกเยอะมาก เพราะมาพร้อมกับความกดดันและความคาดหวัง ผมรู้สึกว่าประเด็นคือความแค้นและโอกาสที่ผมกำลังจะเล่น มันมีในมนุษย์ที่ดำรงชีวิตอยู่ เราก็เลยมาขยายในมุมของเด็กช่างในยุคนั้น และช่วงวัยนั้น ความแก้แค้น ถ้าใช้ถูกก็จะพัฒนาไปในทางที่ดี ลบคำสบประมาท แต่ถ้าใช้ไม่ดีจะเป็นทางมืดไปเลยครับ